ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับมิตรรักนักสะสมนะครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคนส่องเหรียญ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่องคนส่องเหรียญนะครับ มีเวลานะครับมา พูดถึงเหรียญชนิด5บาทกันนะครับ เอาเป็นเหรียญ องค์รัชกาลที่9ของเรานะครับทั้งหมดเลยนะครับก็ ยินดีต้อนรับครับกับ ช่องคนส่องเหรียญนะครับ สำหรับช่องคนส่องเหรียญครับจะมี เหรียญอะไรมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ทำความรู้จักนะครับ บางคนก็อาจจะ เข้ามาดูนะครับคลิปบางคลิปก็มีการลงไว้แล้วนะครับ แต่ก็ อาจจะไม่ครอบคลุมนะครับเรามาติดตามรับชมนะครับข้อมูล เพิ่มเติมนะครับในช่องคนส่องเหรียญนี้นะครับว่า จะมีอะไรมาให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ชอบสะสมเหรียญนะครับมาทำความรู้จักพร้อมๆกันนะครับว่า เหรียญชนิด5บาทนะครับองค์รัชกาลที่9ของเรานะครับมีเหรียญ ชนิด ปีพ.ศ.อะไรบ้างนะครับไปติดตามรับชมกันเลยครับ เอาเหรียญ แรกก่อนนะครับเหรียญแรก ครับ เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2551 นะครับ มาดูลักษณะของเหรียญก่อนนะครับก่อนจะเข้าเรื่องนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับก็จะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ พินพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์นะครับทรงฉลองพระองค์ขลุ่ยนะครับนี่คือด้านหน้าของเหรียญนะครับ ตรงวงขอบเหรียญที่มีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับแล้วก็รัชกาลที่9นะครับสำหรับด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญ ก็จะเป็น พระอุโบสถครับวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ วงขอบเหรียญก็จะมีข้อความว่าประเทศไทยและปีพุทธศักราชที่ผลิตก็คือ 2551 นะครับสำหรับเหรียญปี 51 นี้นะครับ เป็นเหรียญชนิดใหม่นะครับซึ่งติดอันดับ4นะของเหรียญหายากนะครับ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 6,225,000 เหรียญนะครับ ก็มีมูลค่าในเว็บไซต์อยู่ที่100 บาทนะครับ มาดูเหรียญต่อไปเลยครับ เหรียญปีพ.ศ. 2538 นะครับสำหรับเหรียญ ชนิด5บาทปี 38 นี้นะครับ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 105,100,000 เหรียญนะครับก็มีมูลค่าอยู่ในเว็บไซต์นะครับ มีการขายอยู่ที่80 บาทนะครับสำหรับเหรียญ ปี 38 นี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2531 นะครับเป็นเหรียญที่ ติดอันดับ 9 นะครับของเหรียญหายากนะครับมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 44,503,000 เหรียญนะครับ มีมูลค่า ขึ้นราคาขายไว้นะครับอยู่ที่130 บาทนะครับสำหรับเหรียญปี 31นะครับถือว่าค่อนข้างหายากแล้วนะครับในปัจจุบันนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับเหรียญปีพ.ศ. 2535 นะครับ ซึ่งมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 48,939,620 เหรียญนะครับ ก็มีมูลค่าในเว็บไซต์นะครับที่ประกาศขายไว้อยู่ที่90 บาทนะครับสำหรับ เหรียญปี 35 นะครับ มาดู เหรียญสุดท้ายนะครับเหรียญสุดท้าย เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2541 นะครับ สำหรับเหรียญปี 41 นี้นะครับ ติดอันดับ 5 นะครับติดอันดับ 5 ของ เหรียญหายากนะครับ1 ใน 10 ของเหรียญหายากนะครับ ซึ่ง อยู่ ที่อันดับที่ 5 นะครับมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 7,863,000 เหรียญนะครับ ซึ่งมีมูลค่านะครับถึง150 บาทนะครับสำหรับเหรียญปี 41 นะครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับข้อมูลนะครับของเหรียญ กษาปณ์นะครับ ชนิด UNC นะครับขององค์รัชกาลที่ 9 ของเรานะครับถือว่าเป็นเหรียญที่มีมูลค่าทุกเหรียญนะครับที่มีการผลิตออกมานะครับ ก็เป็นเหรียญที่ มีราคามากกว่าหน้าเหรียญนะครับยิ่งเก็บไว้ ระยะเวลาจะ พิสูจน์ว่า ราคาที่เรา อยากจะขายนะครับ วันข้างหน้ามีผู้ที่ซื้อขายกันนะครับ แน่นอนนะครับ แต่ร้านบางร้านครับมีการซื้อขายกันแล้วนะครับเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับ ในกลุ่มนักสะสมนะครับ ซื้อขายกันลักษณะไหนนะครับก็คือ เป็นเหรียญแปลกนะครับส่วนมากในกลุ่ม นักสะสมนะครับ ส่วนมากจะ หาเหรียญแปลกกันนะครับและมีการซื้อขายกันในกลุ่มจริงนะครับ แต่ว่าถ้าเหรียญที่เป็นลักษณะที่ปกติครับก็คือ เหรียญประมาณนี้นะครับเหรียญที่ช่องคนส่องเหรียญให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับได้รับชมนะครับก็เป็นเหรียญปกตินะครับแต่ก็ถือว่ามีมูลค่าสูงพอสมควรนะครับ สำหรับเหรียญ องค์รัชกาลที่ 9 ของเรานะครับ ช่องคนส่องเหรียญนะครับ ก็ ขอฝากคลิปนี้ไว้นะครับสำหรับ พี่ๆเพื่อนๆที่เพิ่งสะสมหรือว่าสะสมมานานแล้วนะครับ ก็ มาฟังข้อมูลนะครับที่ช่องคนส่องเหรียญได้หามานะครับ มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะครับ เกี่ยวกับข้อมูลเหรียญนะครับ สำหรับช่องคนส่องเหรียญครับไม่ได้ซื้อขายเหรียญใดๆนะครับ แค่มีข้อมูลมาฝากนะครับ พี่ๆเพื่อนๆที่ ชอบอนุรักษ์นะครับ เกี่ยวกับ เหรียญกษาปณ์นะครับ แบงก์เก่านะครับ ก็สามารถ มาพูดคุยกันนะครับ ในช่องคนส่องเหรียญได้เลยนะครับ ก็ มีข้อ กังขาอะไรนะครับ ที่จะมาสอบถาม ถ้าช่องคนส่องเหรียญ ตอบได้ก็จะพยายามนะครับ พยายามหาข้อมูลนะครับ ที่ มีข้อความจริงนะครับ เป็นข้อเท็จจริงนะครับ ที่สามารถที่จะ มาพูดคุยกันได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคนส่องเหรียญครับ ได้ทำคลิปดีๆมาฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝาก ข้อมูลนะครับ เหรียญชนิด5บาทไว้เพียงแค่นี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม